นี้แหละของดีใช้ให้เป็นหลวงปู่แหวนสุจินโน สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไร้สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่แหวนสุจินโนที่ชาวพุทธควรน้อมนำมาปฏิบัติ 1. อย่ารอให้ทุกข์มาถึงตัวบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้นเมื่อไม่มีทุกข์มาถึงตัวมักไม่เห็นคุณพระศาสนามัวเมาปล่อยกายปล่อยใจให้ประพฤติทุจริตผิดศีลธรรมอยู่เป็นประจำนิสัยเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวต่อเมื่อได้รับทุกข์เข้าที่พึ่งอื่นไม่มีนั่นแหละจึงคิดถึงพระคิดถึงศาสนาแต่ก็เป็นเวลาที่สายไปแล้วความดีนั้นเราต้องทำอยู่เสมอทำให้เป็นที่อยู่ของจิตเป็นอารมณ์ของจิตให้เป็นมรรคคือทางดำเนินไปของจิตมันจึงจะเห็นผลของความดีไม่ใช่เวลาใกล้ตายจึงนิมนต์พระไปให้ศีลให้พรให้ไปบอกพุทโธหรือตายไปแล้วให้ไปรับศีลเช่นนี้เป็นการกระทำที่ผิดทั้งหมดเหตุว่าคนเจ็บจิตมัวเมาติดอยู่กับเวทนาไฉนหนอจะมาสนใจใยดีกับศีลได้เว้นไว้แต่คนที่รักษาศีลเป็นอารมณ์เป็นประจำเสมอจิตจะรำลึกได้เพราะตัวเองเคยทำมาจนเป็นอารมณ์ของจิตแล้วแต่ส่วนมากคนใกล้ตายจึงเตือนให้รักษาศีลส่วนคนตายแล้วไม่ต้องพูดถึงเพราะคนตายนั้นร่างกายจิตใจจะไม่รับรู้ใดๆแล้วแต่ก็ดีไปอย่างเหมือนพระเทวทัตทำกรรมจนถูกแผ่นดินสูบเมื่อลงไปถึงคางจึงรำลึกถึงคุณความดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอถวายคางเป็นพุทธบูชาพระเทวทัตยังมีสติรำลึกได้จึงมีผลดีในภายภาคหน้าแม้เปรตตนนั้นก็เหมือนกันหลวงปู่แหวนหมายถึงเปรตในถ้ำเชียงดาวตายไปแล้วจึงมาขอส่วนบุญเมื่อยังมีชีวิตอยู่ไม่เคยทำความดีแผ่เมตตาให้ไป ก็ไม่ได้ก็ไม่รับรู้สู้เราทำเองไม่ได้เราทำของเราได้มากได้น้อยเท่าไรก็มีความปีติอิ่มเอิบใจเท่านั้นสองทางบุญทางบาปอยู่ที่ไหนธรรมทั้งหลายไหลมาจากเหตุกายก็เป็นเหตุอันหนึ่งวาจาก็เป็นเหตุอันหนึ่งใจก็เป็นเหตุอันหนึ่งทางของบุญหรือทางบาปเหล่านี้มีอยู่ในตัวเราไม่ได้อยู่ที่ไหนเราทำเองสร้างเองอย่ามัวเมาอดีตเป็นอนาคตมีแต่ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นธรรมดาอยู่กับปัจจุบันให้เป็นธรรมดาสามปัจจุบันเท่านั้นที่จริงสิ่งใดที่มันล่วงมาแล้วเลยมาแล้วเราไม่สามารถไปตัดไปปงลงได้สิ่งที่เราทำไปแล้วนั้นถ้ามันดีมันก็ดีไปแล้วผ่านไปแล้วพ้นไปแล้วถ้ามันชั่วมันก็ชั่วไปแล้วผ่านไปแล้วเช่นกันอนาคตยังมาไม่ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเราก็ยังไม่รู้ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอย่างไรอย่าไปพะวงหน้าพะวงหลังอย่างมากก็เป็นเพียงการคาดคะเนเอาว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นหรือไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดคะเนก็ได้ในปัจจุบันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเราได้เห็นจริงได้สัมผัสจริงเพราะฉะนั้นความดีต้องทำในปัจจุบันทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีต้องทำเสียในปัจจุบันที่เรายังมีชีวิตอยู่เราต้องทำความดีทำให้เป็นความดีในปัจจุบันนี้ต้องการความสุขต้องการความเจริญก็ต้องทำให้เป็นไปในปัจจุบันนี้สี่ปัจจุบันก็พอแล้วอดีตเป็นธรรมเมาอนาคตก็เป็นธรรมเมาจิตดิ่งอยู่ในปัจจุบันรู้อยู่ในปัจจุบันละอยู่ในปัจจุบันนี้จึงเป็นพุทโธเป็นธัมโมปัจจุบันมันก็พอแล้วอดีตและอนาคตไม่ต้องคำนึงถึงเกิดแก่เจ็บตายวันคืนล่วงไปสิ้นปีล่วงไป อายุเราก็หมดก็สิ้นไปมันบำเพ็ญจิตบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาต่อไปห้าถือที่ใจวางที่ใจเรื่องราวเต็มโลกเต็มบ้านเต็มเมืองเราก็วางเสียละเสียละอยู่ที่ภายในใจ อย่าไปละที่อื่น การหอบอดีตและอนาคตมาหมักสะสมไว้ ให้ใจก็เป็นทุกข์ ตัดออกให้หมด 6 รู้เท่าทันมันก็ดับ มันเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดดี เกิดชั่ว เกิดผิดเกิดถูก มันก็ดับไป ถ้ารู้เท่าทันมัน 7 ของดีมีอยู่แล้ว ของดีคืออะไร อะไรคือของดี ของดีมีด้วยกันทุกคน การที่เราร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ นั้นคือของดี มีอวัยวะครบถ้วน ไม่บกพร่อง วิกลวิการ อันนี้ถือเป็นของดี ของดีมีอยู่ในตัวตน ไม่รู้จะไปเอาอะไร สมบัติของดีจากพ่อแม่ที่ท่านให้มาเป็นของดีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วทุกคน จะไปเอาของดีที่ไหนมาอีก ของดีก็ต้องทำให้มันดี มันเกิดขึ้นในตัวตนของเรา ความดีอันใดที่ยังไม่มี ต้องเพียรพยายามทำให้เกิดให้มีขึ้น นี้แหละของดี ของดีอยู่ที่ตัวเรา คนเราต้องมองให้เห็น หามันให้เห็น ภายในตัวตนนี้แหละจึงใช้ได้ ถ้าไปมองหาแสวงหาของดีภายนอกแล้ว ใช้ไม่ได้ 8 หมั่นภาวนาและภาวนา การภาวนา ถ้านอนภาวนา มันเป็นการนอนภาวนาไปเสีย การฉันอาหาร ถ้าฉันมากเกินไป เวลาภาวนา ก็นั่งหลับไปเสีย มันหลายเรื่องหลายราว ถ้าอะไรมันมากไป จิตมันไม่สงบ ห้ามมันไม่ฟัง อาหารมันทับพวกเรานอนอยู่ในท้องมารดา ตั้ง 9 เดือน 10 เดือน จึงออกมา ร้องไห้โอแวโอแวได้ ถ้าดีใจมันก็หัวเราะ เสียใจมันก็ร้องไห้ กามนี้เราเคยติดมาแล้ว นับอเนกอนันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เร่งความเพียร จนรู้แจ้งเห็นจริง 9 อุบายการฝึกจิต จิตของเรามันขี้เกียจ มันจะนอนท่าเดียว ถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมา เราต้องหาอุบายมาข่มขู่ตักเตือน อุบายใดที่เรายกขึ้นมาชี้แจงแล้ว จิตย่อมเชื่อฟัง นั่นแหละคืออุบายที่ควรแก่จิตในลักษณะนั้น และในขณะนั้น ถ้าเราไม่ข่มขู่ชี้โทษโดยอุบายที่ชอบ ใครเล่าจะมาตักเตือนเรา บางครั้งจิตมันก็ขี้เกียจ มันจะวางเฉยในอารมณ์ทั้งหมดในลักษณะเช่นนี้แหละเราต้องหาอุบายมาทำให้จิตมันตื่น เช่น ไหว้พระสวดมนต์หรือยกธรรมบทใดบทหนึ่งขึ้นมาพิจารณา 10 บารมีต้องสร้างเอง บารมีต้องสร้างเอาเอง เหมือนอยากให้มะม่วงของตนมีผลดกก็ต้องหมั่นบำรุงรักษาเอาเอง ไม่ใช่แห่ไปชื่นชมต้นมะม่วงคนอื่น ต้องไปปลูกไปบำรุงต้นมะม่วงของตนเอง การสร้างบารมีก็เช่นกัน ต้องสร้างต้องทำเอาเอง
ไร้สาระชาแนล ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ